สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับวิธีการขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมในโครงการเราชนะนะครับในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยยังยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะได้รับเงินก้อนนะครับจำนวน 7,000 บาทนะครับในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับผมช่วงนี้ก็ยังยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับผมซึ่งก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับสอบถามเข้ามานะครับสำหรับพี่ท่านนี้นะครับได้สอบถามเข้ามานะครับว่าพ่อเป็นกลุ่มพิเศษนะครับผมให้ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยลงให้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยก็มาสแกนใบหน้าให้แล้วนะครับผมซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะได้เลยนะครับผมและก็รอจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะครับไปธนาคารนะครับผมเขาเช็คให้บอกว่าไม่มีฐานข้อมูลนะครับเพราะลงทะเบียนชื่อไม่ถูกต้องนะครับต้องทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับผม อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมยังมีหวังอยู่นะครับผมในโครงการเราชนะนะครับของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผมยังที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับจนถึงนะครับวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับผมแล้วก็จะได้รับเงินนะครับจำนวน 7,000 บาทนะครับผมในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับซึ่งกำหนดการขอทบทวนสิทธิ์นะครับกลุ่มเราชนะนะของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผมซึ่งทบทวนสิทธิ์ได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับผมจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 64 นะครับผมเข้าไปขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.raochana.com เดี๋ยวผมจะมีวิธีการให้ดูในสไลด์ถัดไปนะครับ ส่วนกำหนด วันประกาศผลนะครับผมก็จะประกาศผลในวันที่ 21 พฤษภาคม 64 นะครับประกาศผลทางเว็บไซต์เราชนะ .com นะหรือไม่ก็โทรไปสอบถามที่ call center ของธนาคารกรุงไทยได้นะครับผมที่เบอร์ 02 นะครับ 111 1122 นะครับผม แล้วก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์นะครับผมในวันที่ 22 พฤษภาคม 64 นะครับจำนวนเงินเนี่ย 7,000 บาทนะครับผมแล้วก็จะใช้สิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 22 เลยนะไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับผมซึ่งเป็นมติครม.ล่าสุดนะครับผมที่ขยายระยะเวลาการใช้วงเงินสิทธิ์นะครับจากเดิมเนี่ยมันจะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมนะครับผมล่าสุดเลยนะครับผมตอนนี้สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์กันนะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.raochana.com นะครับผมสามารถเข้าได้ทั้งมือถือนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปได้เลยนะครับผมเมื่อเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์โครงการเราชนะแล้วนะครับผมให้มากดที่แถบสีเหลืองแบบนี้นะแถบเมนูสีเหลืองแบบนี้นะครับที่เขียนคำว่าทบทวนสิทธิ์นะครับกดเข้าไปนะ นะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะมาเจอกับหน้านี้นะครับที่เขียนคำว่ายื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับตรงนี้ก็จะมีข้อความนิดนึงนะครับว่ากรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนเพื่อใช้ในการขอทบทวนสิทธิ์นะครับข้าพเจ้ายินยอมและรับทราบว่าผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังในกระบวนการขอทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้องกรอกอย่างไรนะครับไม่ให้มันผิดนะครับผมอันดับแรกนะช่องนี้นะครับหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของเรานะครับให้กรอกไปตรงนี้นะครับเป็นหมายเลขนะตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยนะครับผม ตรงชื่อตรงนี้นะไม่ต้องใส่คำว่านายหรือว่านางสาวหรือว่าอื่นๆนะครับไม่ต้องใส่นะครับให้ใส่แค่ชื่อจริงลงไปนะครับส่วนใหญ่จะผิดกันตรงนี้นะใส่แค่ชื่อเราลงไปเลยนะแล้วก็นามสกุลของเราลงไปเลยนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับให้ใส่ลงไปนะสำหรับช่องแรกนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นปีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเดือนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวันนั่นเองนะใครที่มีเฉพาะวันและปีเกิดนะครับก็มาติ๊กตรงนี้นะส่วนใครที่มีเฉพาะเดือนและปีเกิดนะครับก็มาติ๊กตรงนี้นะครับผมส่วนใครที่มีเฉพาะปีเกิดก็มาติ๊กตรงนี้นะครับผมเมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆอ่านทีละข้อความนะครับผมเช็คว่ามันถูกต้องไหมนะเมื่อเช็คแล้วนะครับผมว่าข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยนะครับตรงกับข้อมูลในบัตรประชาชนของเรานะเราก็มากดตรงนี้นะครับผมที่เขียนคำว่าขอทบทวนสิทธิ์นะครับ เมื่อเรากดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะก็จะได้ข้อความประมาณว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับผมโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปนะครับผมซึ่งต่อไปนะครับผมเราก็ต้องไปรอตรวจสอบสิทธิ์นะครับทางเว็บไซต์เราชนะ .com นะหรือไม่ก็โทรไปที่เบอร์ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับเบอร์นี้นะ02 111 1122 นะครับผมตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ และเมื่อผลออกมาว่าเราได้รับสิทธิ์ในโครงการนะครับผมมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดการรับสิทธิ์นะครับหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับผมแล้วก็วันที่เราลงทะเบียนนะก็จะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีข้อความแบบนี้นะท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 64 นะไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นะครับผมก็จะมีวงเงินนะครับแจ้งตรงนี้ว่า 7,000 บาทนะครับสถานะก็จะขึ้นว่าได้รับแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มใช้จ่ายเงินนะครับผ่านบัตรประชาชนนะครับผมได้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 64 นะครับไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นะครับ สามารถใช้จ่ายนะครับเงินในโครงการผ่านบัตรประชาชนได้นะครับผมที่ร้านถุงเงินธงฟ้านะครับร้านค้าคนละครึ่งนะครับร้านค้าเราชนะนะครับผมร้านค้าม33เรารักกันนะครับแล้วก็ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะก็ยังสามารถที่จะโทรไปสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยได้นะครับที่เบอร์นี้เลยนะครับ 021111122 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็จะมี call center คอยตอบคำถามให้นะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อแนะนำนะครับก็รบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ